สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวไมโครโฟน wireless รุ่น Clean Audio Pocket Wireless มีทั้ง iOS แล้วก็ Android ก็เดี๋ยวเรามาดูในกล่องนะครับว่ามีอะไรมาให้บ้าง อันนี้จะเป็นหน้าตากล่อง ตัวนี้จะเป็นตัว Pocket ก็จะสกรีนโลโก้ Clean Audio มานะครับเดี๋ยวมาดูว่าข้างในมีอะไรมาบ้างสำหรับไมค์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรับ 1 แล้วก็ส่ง 2 ซึ่งตัวไมค์จะเป็นรูปแบบการรับเสียงแบบ Omnidirectional นะครับ ซึ่งให้เสียงรับเสียงรอบทิศทาง 360 แล้วก็สัญญาณที่ได้ตัวนี้ที่ใช้ก็จะเป็น 2.4 GHz เป็นสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้เขายังบอกว่าระยะการรับส่งได้ไกลถึง 300 เมตรนะครับในพื้นที่โล่งแจ้ง ส่วนตัวไมค์นะครับ ตัวไมค์จะมีแบตความจุอยู่ที่ 70 มิลลิแอมป์ส่วนตัวรับจะเป็นหัว Lightning นะครับ แล้วก็เป็นตัว Type C รุ่นหนึ่งนะครับที่วางอยู่ตรงนี้จะใช้แบตจากตัวมือถือ ส่วนตัว Pocket ตัวนี้นะครับ ก็จะมีแบตความจุอยู่ที่ 600 มิลลิแอมป์ก็ตัวไมค์จะใช้งานได้ถึง 7 ชั่วโมงนะครับ ต่อการชาร์จเต็มอยู่ใน Pocket ตัวไมค์ยังมี Smart Noise Cancelling นะครับ ซึ่งตัดเสียงรบกวนด้านนอก ยังสามารถใช้คู่กับโทรศัพท์มือถือได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ หรือโปรแกรมอื่นๆ ก็เดี๋ยวมาดูในกล่องอีกนะครับ ว่ามีอะไรมาให้บ้าง ตรงนี้จะเป็น Wind Muff ใช้สำหรับกันลมในส่วนต่อมาครับ ก็จะมีสายสำหรับการชาร์จตัว Pocket ตัวนี้นะครับ เป็นตัว USB Type C ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทดลองนะครับClean Audio นะครับเป็น Clean Audio Pocket Wireless นะครับเราจะมาเช็คสัญญาณนะครับว่าไมค์รุ่นนี้สามารถรับสัญญาณได้ไกลขนาดไหนครับไปกันเลยครับผมเช็ค one two เช็ค one two เช็ค one two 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 ทดสอบทดสอบทดสอบเช็ค one two แล้วก็จะเดินออกจากตัวรับสัญญาณนะครับออกมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณตอนนี้ก็เดินอยู่ประมาณ 20 เมตรนะครับเช็ค one two เช็ค one two เช็ค one two ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 80 เมตรครับผมเช็ค one two เช็ค one two สวัสดีครับเช็ค one two ตอนนี้อยู่ 101 100 เมตรครับผม ระยะ 100 เมตร สัญญาณก็ยังชัดเจนเช็ค one two เช็ค one two เช็ค one two สวัสดีครับทดสอบทดสอบไมค์ Clean Audio เช็ค one two เช็ค one two เช็ค one two.